โทษจักกะหรือจักกะคอสำคัญอย่างไร คลิปนี้เราจะมาลง detail กันครับ กลับมาอีกคลิปแล้วนะครับสำหรับ คลิปที่ 2 ในซีรีส์จักระทั้ง 7 ที่ตั้งใจทำจะไม่เรียงตามลำดับนะครับ อยากทำอะไรก่อนก็ทำเนาะ แต่เป็น เขาเรียกว่าเป็นคลิปที่ 2 ของซีรีส์จักระใช่ไหมแต่เป็น คลิปที่ 4 ของซีรีส์ Podcast Healer ที่ไอ้ลองทำเล่นๆ เกี่ยวกับพวกแบบ Energy Healing เนี่ยถ้าใครสนใจลองไปไล่ฟังดูได้นะครับ จะเน้นไปที่การเหมือนแบบ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับการทำแบบ Energy Healing ของตัวเองเนาะ Healing แบบเขาเรียกว่าอะไร Healing เครือข่ายพลังงานของตัวเองนะครับ อ่ะ โทษจักกะ สำคัญยังไงต้องบอกแบบนี้ว่าโทษจักกะเนี่ยหรือว่าจักกะคอมันมีชื่อที่เป็นภาษาทางการไม่มั่นใจว่าเป็นสันสกฤตหรือฮินดูนะแต่ว่าชื่อของมันจริงๆอ่ะเรียกว่าวิชุดีเนาะ วิชุดีจักระหรือว่าจักระคอเนี่ยคือจักระที่5นะครับในร่างกายเนาะ อยู่ระหว่างตาที่3กับจักระหัวใจนะครับ ถ้าใคร นึกไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนทำแบบนี้ ลองเอามือด้านซ้ายนะครับยกขึ้นมาเนาะยกมือด้านซ้ายขึ้นมาแล้วเอาฝ่ามือด้านซ้ายอะครับวางไปที่หลังคอของตัวเองเนาะ แล้วเงยหน้าขึ้นนะครับ แล้วจากนั้นเอามือด้านขวา วางไปที่หน้าช่วงลำคอของตัวเองอะ ระหว่างลูกกระเดือกกับกล่องเสียง นะครับโทษจักระจะอยู่บริเวณนั้นนะครับบริเวณที่เราจับอยู่เนาะ โทษจักระสำคัญยังไงโทษต้องบอกแบบนี้ว่าต้องเล่าก่อนว่าโทษจักระเนี่ยโดยปกติแล้วอะครับถ้าโทษจักระหน้าที่ของโทษจักระฟังก์ชันของมันเนี่ย คือจะฟังก์ชันในเรื่องของทุกสิ่งที่เกี่ยวกับการสื่อสาร แล้วก็กล่องเสียง นะครับแล้วก็การได้ยินเนาะเช่น หลักๆเลยการพูด การฟัง การร้องเพลง การสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคนที่แบบโทษจักระแบบ balance ดีๆหรือว่าได้ฝึกโทษจักระ บ่อยๆอ่ะคือจะเป็นคนเวลาที่พูดอะไรแล้วเอ้ยทำไมแบบพูดแล้ว flow พูดแล้วไม่ติดขัดคือแบบมีคำให้เลือกใช้เยอะแยะไปหมด เนี่ยโทษจักระ แล้วก็อีกสำคัญอันหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเป็นแหล่ง เป็นซอสของ ความจริงของคนคนนั้น คือหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นตัวตนเป็น authentic truth หมายถึงว่าเป็นความจริงแท้ของคนคนนั้นในสิ่งที่คนคนนั้นอยากจะสื่อสาร โทษจักระจะฟังก์ชันในเรื่องนี้แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญลืมไปต้องสอง <laughs> ต้องสองเนาะอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ ช่วยให้คนคนนั้นนะถ้าโทษจักระสมดุลใช่ป่ะจะช่วยให้คนคนนั้นนะสามารถ express ความเป็นตัวเองออกมาได้ อย่าง flow อย่างสมบูรณ์และ perfect นะครับ มีอะไรอีกนะ โทจักระ ร้องเพลงนะครับร้องเพลงเมื่อกี้ไม่แน่ใจพูดไปยังร้องเพลงเพราะเนี่ยคนที่ฝึกโทจักระมากๆคนที่แบบเสียงดังกังวานใสนะครับอันนี้คือโทจักระแบบเปิดกว้างนะครับ ไม่โกหกคนที่โทจักระเปิดคือจะพูดแต่ความจริงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการโกหกอ่ะ คือ ศัตรูหลักของการที่ทำให้โทจักระปิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าโทจักระมันนอกจากเรื่องสื่อสารแล้วอ่ะมันคือเรื่องของ ความจริงของคนนั้นใช่ป่ะพอเราโกหกเมื่อไหร่ปุ๊บอะหรือว่าเรามีเรื่องที่ต้องปิดบังเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าพูดออกไปไม่ได้ ไม่สามารถพูดอย่างที่ใจอยากพูดบางครั้งไม่ต้องโกหกไปได้นะครับบางครั้งแค่แบบ เฮ้ยอยากพูดแบบนี้แต่พูดไม่ได้อ่ะ เลือกที่จะเก็บไว้เนี่ยโทจักระเขาจะปิดทันที เนาะ ทีนี้ เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าถ้าเปิดใช่ป่ะทีนี้ถ้าคนที่โทจักระปิดอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คนที่โทจักระปิดนะ อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ จะรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากคุยกับใคร อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่อยากเจอหน้าใครเจอใครก็จะแบบเดินหนีหน้านึกออกปะมันเป็นเองนะอันนี้คือแบบคือตอนที่เป็นอ่ะไม่รู้ตัวนะครับหมายถึงว่าทุกครั้งที่โทจักระปิดอ่ะเราไอจะไม่รู้ตัวว่ามันปิดแต่คือพอมองย้อนกลับไปเรานึกถึงอาการตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะแบบอุ้ยอย่ามายุ่งกับฉันเหมือนเดินลง <laughs> เดินเคยเป็นบ้าเหมือนแบบเดินแบบอุ้ยคนรู้จักนะไม่ใช่ไม่รู้จักแล้วปกติก็คุยกันนะแต่แบบพอโทรจะกลับปิดคือไม่อยากคุยอย่ามายุ่งเดินหนีอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรอีก รู้สึกเหมือนเวลาพูดอะไรแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้อยากพูดแบบนั้นนะเหมือนกำลังแสดงอยู่เหมือนกำลังพูดในสิ่งที่ต้องพูดแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากพูดจริงๆ เนาะอันนี้คืออาการทางความรู้สึกใช่ปะ แล้วมีอะไรอีกนะขอนึกกันนะ เวลาอยากจะพูดอะไรรู้สึกไม่กล้าพูด นะครับเวลาโทรจะกลับไปรู้สึกไม่กล้าจะพูดเลือกคำพูดไม่ถูกไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงเวลาพอพูดจริงก็รู้สึกว่าเฮ้ยพูดไม่ออก ไม่พูดดีกว่า อะไรแบบนี้เนาะอันนี้คือเท่าที่นึกพอนึกออกนะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมบทไว้ก่อนเหมือนแบบนึกสดๆอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ ส่วนอาการอีกอันนึงที่ชัดเลยนะสำหรับคนที่โทรจักระปิดอันนี้คือจะอาการมันพอมันโทรจักระมันปิดนานๆน่ะมันจะเริ่ม manifest มาเป็นอาการทางเจ็บป่วยแล้วลองสังเกตดูนะ คนที่เป็นภูมิแพ้ตลอดเวลา อันนี้คืออาการที่แบบทางร่างกายแล้วนะครับถ้าโทรจักระปิดจะมีอาการภูมิแพ้บ่อยๆ ตลอดเวลา เพราะว่าโทรจักระมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงช่วงคอถึงลามไปถึงช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะก่อนถึงไซนัสเนาะมันส่งผลต่อการจริงๆแล้วอ่ะการเป็นภูมิแพ้จริงๆแล้วมันคือ จริง third eye ก็เป็นนะแต่ว่าเนื่องจาก third eye กับโทจักระมันเชื่อมถึงกันใช่ปะ มันก็เลยทำให้แบบส่งผลต่อภูมิแพ้ที่อยู่แบบไซนัส ที่อยู่เลยไปหน่อยนะครับ มีอะไรอีกเจ็บคอ ไทรอยด์ อาการแบบนี้เนาะ อาการมีอะไรอีกวะอ๋ออาการอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนคือชอบสะดุ้งตื่นตอนประมาณช่วงตีสามตีสามครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ช่วงตีสามครึ่ง ตีถึงประมาณแบบช่วงเนี้ยช่วงระหว่างตีสามกว่าๆไปถึงตีสามสี่สิบอะไรเงี้ยจะชอบสะดุ้งตื่น อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งครับที่ จักระไม่ได้จักระคอไม่ได้ปิด เปิดแต่ว่า ใช้คำว่าอะไรเดียใช้คำว่ามันค่อนข้างเป็นพิษ คำว่าเป็นพิษคืออะไรคำว่าเป็นพิษคือ คนยกตัวอย่างนะคนคนนั้นแบบเคยชินกับการที่ พูด manipulate คนอื่นพูด เขาเรียกว่าอะไรนะ manipulate ภาษาไทยทุกคนคงน่าจะเข้าใจนะคำว่า manipulate อะคือพยายาม control คนอื่นให้ทำในสิ่งที่ตัวเอง อยากทำอยากให้เขาคนนั้นทำด้วยคำพูดของตัวเอง ทำไมถึงเล่าแบบนี้เคยทำมาก่อน เคยเป็นมาก่อนครับเคยเป็น ในสิ่งที่แบบว่าเราเคยแบบอยากสมมุติว่าเราอยากให้คนคนนี้ทำอะไรใช่ป่ะ เราก็จะพูดเหมือนแบบ manipulate ให้เขาเชื่อแบบที่เราอยากจะให้เชื่อคิดในสิ่งที่เราอยากให้คิดแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจทำในแบบที่ เราอยากให้เขาทำ เนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นนานๆมากๆอ่ะคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันจะเริ่มเป็นพิษในโทจักระเพราะอะไรเพราะเวลาอยากให้มองภาพแบบนี้เวลาเราพูดเราสื่อสารอะไรครับคำพูดเราอ่ะมันก็เหมือน energy ที่พุ่งออกไปถูกป่ะเหมือนเราปลดปล่อย energy ออกไปถ้าเราปล่อย energy ของเราออกไปคล้ายๆแบบเป็นสาย ที่เราพยายามจะ control คนอื่นนะมันเหมือนแบบให้เราลองนึกภาพเหมือนว่าเราอ่ะปล่อยสายอันนึงอ่ะไป control คนอื่นเหมือนชักพยายามจะชักใยเขา พยายามจะ โน้มน้าวเขาบางทีมันแค่โน้มน้าวแต่มันมี blur line ระหว่างคำว่าโน้มน้าว กับพยายามควบคุมใช่ป่ะเพราะว่าถามว่ามัน blur line จุดต่างมันคือตรงไหนจุดต่างคือสุดท้ายแล้วว่าเขาทำสิ่งนั้นแล้วใครได้ประโยชน์เขาหรือว่าเรา เนี่ย คือสิ่งที่แยกให้ออกระหว่างการแบบโน้มน้าวหรือว่าการพยายาม control นะครับเนี่ยคือสิ่งที่แบบเป็นพิษในระยะยาวเพราะอะไรพอ ในระยะยาวไปถ้าแบบลองสังเกตดูนะว่าคุณมีแบบพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าพยายามพูดเพื่อให้คนอื่นทำ ในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำอะไรแบบนี้ลองสังเกตตัวเองดูว่านานๆไปคุณจะรู้สึกว่าตัวเองอะ คล้ายๆจะเป็นเหมือนแบบ มีอาการ เขาเรียกว่าอะไรนะมีอาการ จิตใจข้างในอ่ะรู้สึกว่าแบบ มีภาวะซึมเศร้าบ้างหรือเปล่าหรือมีภาวะอะไรที่เกี่ยวกับแบบสุขภาพ ของตัวเองที่อ่อนแอลง บ้างหรือเปล่าจริงๆนะคนที่มันช่วงที่แบบ manipulate แต่ว่าไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวเป็นแบบนั้นแต่ว่าช่วงที่แบบเคยเป็นแบบนั้นน่ะเป็นภูมิแพ้ตลอดเวลาแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอะซึมเศร้าตลอดเวลาคือตอนนั้นน่ะต้องทำงานขาย เนาะแล้วต้องรู้สึกว่าแบบต้องพูดยังไงก็ได้ให้เขาให้ลูกค้าซื้ออันนั้นนะคือ ย้อนไปนะโมเมนต์นั้นนะครับ คือต้องทำงานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วมันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่เข้าใจไปว่าการพูดอะ คิดว่าการพูดแล้วสุดท้ายทำให้คนอื่นน่ะทำอย่างที่เรา อยากให้เขาทำได้คือเรื่องที่น่าภูมิใจ ตอนนั้นต้องบอกว่าตอนนั้นณเวลานั้นไม่รู้จัก ยังไม่ได้เข้ามาสู่วงการแบบพลังงานเนาะคิดว่าแบบคำพูดก็คือคำพูด คิดว่าไม่ได้มีอะไรส่งผลกับเราแต่จริงๆแล้วทุกๆครั้งที่เราพูดอะไรออกไปอะครับ มันคือพลังงานของเราผมบอกได้เลยทุกครั้งที่เราพูดดี มันก็คือพลังงานที่ดีของเราที่เชื่อมกับเราแต่ถ้าเราพูดแบบพยายาม control คนอื่นอะมันก็คือวันหนึ่งมันก็กลับมาหาเรานึกออกปะเพราะเราคือคนที่ชักใยอันนั้นอยู่นึกออกใช่ปะ เนี่ยอีกอันหนึ่งที่คืออยากให้ทุกคนแบบระวังไว้ว่าแบบตัวเอง มี การพยายามแบบควบคุมคนอื่นด้วยคำพูดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ ถ้าโทษจะกลับปิดแล้วอยากเปิดต้องทำยังไง แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะแต่สำหรับส่วนตัวของไอนะ ส่วนตัวของไอใช่ปะ จะจูนพยายามจะแบบถ้าเรารู้ว่าเอ้ยเรา aware ได้แล้วปุ๊บว่าเฮ้ยโทษจะกลับเราปิดแน่นอนอาการแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่เราควรทำใช่ปะคือกลับมาแบบ อยู่นิ่งๆก่อนกลับมาแบบรู้สึกถึงร่างกายตัวเองก่อนขั้นแรกเนาะพยายามรู้สึกถึงร่างกายตัวเองทุกครั้งนะครับเวลาจะเปิดจักระหรืออะไรแบบนี้ รู้สึกถึงช่วงคอของตัวเองถามตัวเองว่า มีอะไรที่แบบ เราอะฝังไว้ไหมสิ่งที่เราอยากพูดแต่เราไม่พูด สิ่งที่เรา อยากแบบระบายมันออกไป แต่เลือกที่จะอั้นเอาไว้นะครับ บางครั้งมันเกิดจากแบบเรื่องเล็กๆเช่น มีคนทำอะไรให้เรารู้สึกไม่พอใจแต่ว่าเราเลือกที่จะแบบเอ้ยไม่พูดแต่แบบนึกออกปะแต่เราก็ไม่ปล่อยวางแต่เราเก็บเอาไว้เนี่ยอย่างเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ย ก็ทำให้โทรจักระบล็อกได้นะครับหรือการที่เหมือนแบบเราอ๋ออีกเรื่องนึงที่สำคัญอันนี้จากประสบการณ์เลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดแล้วไม่อยากพูดนะบางครั้งมันเป็นเรื่องของ เราอะ เลือกที่จะแบบเก็บความจริงของเราไว้เพื่อให้คนอื่นได้ประโยชน์ เช่น สมมตินะอันนี้คือเรายกตัวอย่างนะเพื่อทุกคนเห็นภาพสมมติว่ามีคนมาซื้อของเรา สมมติมีคนมาซื้อของเราแต่แบบ เราอยากขายเท่านี้สมมติเราอยากขายราคา200สมมตินะ แต่คนคนนั้นน่ะดันเป็นเพื่อนสนิทเราอะแต่แบบต่อเราอะไรเงี้ยแล้วต่อเหลือสมมติ100ทั้งที่เรารู้ว่าเราอะจะขาดทุน ในการขาย100แต่ด้วยความเป็นเพื่อนเราก็เลยแบบขายไปก็ได้แล้วสุดท้ายเราก็รู้สึกแย่กับการกระทำนั้นเนี่ยคือเราไม่ปกป้องความจริงของเราว่าเฮ้ย100อะทำให้เราขาดทุนนะ เนี่ยอันนี้ก็คือทำให้โทษจักระปิดสังเกตตัวเองนะคะว่าเป็นคนแบบนี้บ่อยๆหรือเปล่าคือเหมือนแบบ นึกถึงคนอื่น ก่อนตัวเองจน มันเคยชินเนี่ยอันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โทษจักระปิด ทีนี้ ถ้าจะเปิดโทษจักระเมื่อกี้พูดถึงว่าให้นึกถึง aware ถึงร่างกายของตัวเองใช่ไหมครับ พอ เรา aware ถึงร่างกายตัวเองแล้วใช่ไหมต่อมาจำได้ไหมที่ไอ้บอกให้เอาลองมือจับจักระจับบริเวณนั้นนะครับจับตรงหลังคอก็ได้เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนสำหรับคนที่แบบเพิ่งลองหัดเปิดใหม่ๆเนาะจับตรงหลังคอนะครับข้างซ้ายก็ได้แล้วเงยคอขึ้นนะครับ จากนั้นนะอ้าปากกว้างๆแล้วเปล่งเสียงอานะครับแบบนี้ หรือ อ้าปากกว้างๆแล้วใช้วิธีหาวก็ได้อันนี้คือเคยเห็นอีกบางคนใช้เทคนิคนั้นนะครับแต่ส่วนตัวไอ้นะใช้วิธีแบบเปล่งเสียง นะครับ ดีที่สุดเปล่งเสียงให้แบบอาดังๆแล้วก็พยายามพูดแบบว่า พยายามพูดในสิ่งที่แบบเช่นให้เรานึกอะไรก็ได้ที่เราอยากจะต้องพูดเราต้องพูดประโยคนี้ออกมาเช่น ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำอะไรแบบนี้คือเหมือนแบบคือให้พยายามนึกแล้วก็กลับมาจูนเข้ากับลำคอของตัวเองอีกรอบเนาะแต่ที่สำคัญที่แบบ พลาดไม่ได้เลยนะคือคุณต้องรู้ว่า ทุกคนต้องรู้ว่าเพราะอะไรมันปิดก่อนตั้งแต่แรก ถ้าเราไม่ aware ว่าอะไรเพราะเราปิดเพราะอะไรอ่ะมันจะไม่เปิด มันจะไม่เปิดจริงๆเช่น คืออย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเอ้ยที่มันปิดอ่ะเพราะว่าเราอ่ะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะเราอยากพูดแบบนั้นแบบนั้นแต่เราพูดไม่ได้คืออย่างน้อยต้อง aware ให้ได้ก่อน มันถึงจะยอมให้เปิดคือร่างกายมันเป็นแบบนี้จริงๆคือมันเหมือนแบบพยายามจะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่โอเคให้ฟังความรู้สึกตัวเองไว้ว่าถ้าอะไรไม่โอเคอ่ะให้บอกให้พูดไปตรงๆว่ามันไม่โอเคอย่าพยายามโอเคทั้งที่ความรู้สึกข้างในไม่โอเค อันนี้คือสายอย่าพูดว่าไม่ อย่าพูดว่าได้ ถ้าใจอยากจะบอกว่าไม่หรือว่าอยากพูดว่าไม่ถ้าใจอยากได้อย่าทำสวนทางกันอันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โทสจักระปิดถ้าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบ พูดว่าใช่หรือว่าได้เวลาที่แบบใจแบบไม่อยากทำความรู้สึกไม่ healthy เลยหยุดครับจริงใจความรู้สึกตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าคุณเหมือนแบบ ไม่ฟังความรู้สึกตัวเองแล้วสื่อสารออกไปคนละทางแบบนั้นนะบอกเลยว่า โทสจักระคุณจะปิดตลอดเวลาจะปิดตลอดเวลามันจะแบบทำให้คุณกลายเป็นคนที่ นอกจากแบบโทสจักระปิดแล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่มี boundary ด้วย คุณจะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ตลอดเวลาแน่นอนแล้วคุณจะเป็นคนที่รู้สึกไม่มีความสุขเวลาอยู่กับคนอื่นทุกคนจะเอามาแบบเขาอะไรทุกคนจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองอะถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันคือ karmic มันคือกรรมหนึ่งของการที่คุณน่ะ ไม่ปกป้องความจริงของตัวเอง อันนี้คือพูดในเรื่องของ karmic เนาะคือเรื่องของกรรมเนาะกรรมในรูปแบบที่ไอเข้าใจอ่ะมันไม่ใช่ในแบบที่แบบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแค่นั้นนะมันไม่ใช่ให้ลืมเรื่องของแบบมุมมองทางศาสนาออกไปเลย การที่เราพูดว่า ได้หรือใช่ ทางที่ใจเราอ่ะอยากจะไม่อ่ะ มันคือเป็นควรเป็นเรื่องที่ดีใช่ป่ะเพราะว่าคนที่เราขอให้เราพูดอย่างนั้นนะคือเขาอยากได้อะไรสักอย่างจากเราถูกป่ะมันดูเหมือนจะเป็นความดีใช่ป่ะ เช่นสมมติว่ามีคนอยากให้เราช่วยเรื่องนี้แต่เราไม่อยากช่วยเลยอ่ะมันเกินตัวเราไปเยอะแต่เราดันไปตอบว่าได้ เหมือนจะเป็นความดีป่ะการช่วยคนอื่น เหมือนจะป่ะแต่ไม่เลยจะบอกเลยว่ามันจะนำกามิกมาให้คุณเพราะว่าคุณอ่ะ คุณไม่ฟังความรู้สึกตัวเอง คุณ say yes ทางที่ใจอ่ะคุณบอกว่า no มันจะเป็นกรรมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ฟังแล้วกลัวไหม ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ เนี่ยเห็นปะอันนี้ คือกามิก ทางด้านของพลังงานและจิตวิญญาณเนาะ เรื่องของกรรมเดี๋ยวไว้มี ในมุมมองของจิตวิญญาณเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่งนึกได้ว่าน่าสนใจ นะครับ ทีนี้นอกจากวิธีอ้าปากกว้างๆแล้วเปล่งเสียงเรามีอะไรอีกทำให้เธอจะกลับเปิด กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ creativity ครับเช่นการร้องเพลง การนั่งคุยเล่นสังสรรค์กับเพื่อน การเขียนหนังสือ โทษจักระมันไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องพูดนะการเขียนก็ถือเป็นการสื่อสารนะครับ เขียนหนังสือเขียนระบายบางคนถ้าไม่รู้จะพูดอะไรกับใครอะเขียน ก็ได้ไปโพสต์ในเฟซ โพสต์ออกไปเลยไม่ต้องกลัวใครคิดยังไงกับเราโพสต์ได้ครับหรือถ้ากลัวคนรู้สึกว่าแบบไม่อยากคนเห็นเลยอ่ะ ก็ไประบายกับเพื่อนสนิทนะครับ จะทำให้โทษจะกลับเปิดคือมันต้องพูดอ่ะ เนาะ มีอะไรอีกนะเกี่ยวกับโทสจักระ ค่อนข้างมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่อะโทสจักระปิด ค่อนข้างมั่นใจ ว่าปิดนะครับ เพราะเราโตมาในสังคมที่ สอนว่าเรา ไม่ควรพูด ทุกอย่างที่เราอยากพูดถูกปะ สองเราถูกโตมาให้ เกรงใจที่จะพูดออกไปถูกปะ คือนึกออกมามันจะมีความคือการพูดออกไปมันไม่จำเป็นว่าจะต้องทำลายความรู้สึกอีกคนเสมอไปถูกปะแต่ที่สำคัญคือเราจะต้องรักษาความจริงของเราเอาไว้ให้ได้คือด้วยการฟังความรู้สึกตัวเองใช่ บอกว่าใช่ ถ้าไม่ ตอบว่าไม่ อันนี้คือ simple อย่างนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปพูดทำลายความรู้สึกหรือว่าอะไรใครแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราจะต้องจริงใจความรู้สึกตัวเองก่อนใช่จงบอกว่าใช่ไม่บอกว่าไม่ นะครับ แล้วมีอะไรอีก อ๋ออย่าปล่อยให้โทสจักระปิดเป็นเวลานานๆนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะถ้าโทสจักระปิดเป็นเวลานานๆนะคุณจะรู้สึก เศร้า ซึมเศร้ามันจะเริ่มมีอาการแบบทางร่างกายออกมาเยอะเลยนะซึมเศร้าไทรอยด์ เป็นไซนัสอักเสบไอ้เคยเป็นไอ้นี่ด้วยนะเคยเป็นตอนสมัยเด็กๆอ่ะโทสจักระปิดใช่ป่ะเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ใช่ป่ะตอนเด็กๆอ่ะคือเป็นหวัดทุกวัน365วันเป็น หวัดตลอดแล้วไปหาหมอหมอบอกเป็นไซนัสอักเสบ ต้องผ่าออกต้องอะไรโอ้ยเป็นเหมือนแบบนึกออกใช่ไหมเหมือนน้ำมูกเข้าไปคาอยู่ในโพรงจมูกต้องผ่าออกนู่นนี่นั่นสุดท้ายไม่ได้ทำโตมาก็ไม่หายนะเพราะไม่กล้าทำใช่ป่ะแต่เด็กโตมาก็เป็นอยู่งั้นนะเป็นหวัดทุกวัน365วันเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับไม่เคยไม่เป็นหวัดคิดว่าการเป็นหวัดเป็นเรื่องปกติเราเข้าใจว่านั่นคือภูมิแพ้เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์เป็นภูมิแพ้กินยาแก้แพ้ซีอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่จริงแล้วว่ามันมีที่มา จากการที่โทษจะกลับปิด เนาะเนี่ยคือถ้าใครอยากเป็นภูมิแพ้ ถ้าเอางี้ก่อนถ้าใครฟังไอมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเข้าข่ายว่ะหนึ่งนะเป็นภูมิแพ้สองเวลารู้สึกจะพูดอะไรมันยากเหลือเกิน รู้สึกเวลาพูดอะไรต้องแบบหมูเตรียมคำพูดเหลือเกินกลัวคนนู้นจะรู้สึกมองว่าเราไม่ดีอยู่งั้นอย่างนี้สามมีอาการแบบสะดุ้งตื่นเวลาดึกอะไรเงี้ย ช่วงตีสามกว่าๆอะไรแบบนี้หรือรู้สึกแบบชีวิตไม่มีใครเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ ไม่อยากฟังคนอื่นพูดด้วยนะเวลาแบบออกไปไหนชอบใส่แต่หูฟังตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เนาะเนี่ยถ้าคุณเป็นอาการแบบเนี้ยให้รู้ไว้เลยว่าโทษจักระปิดนะครับลองดูลองหาวิธีที่แบบเคลียร์โทษจักระตัวเองอย่างที่บอกไปที่เล่าไปนะครับไม่ยากเนาะแค่คุณกลับมาจูนเข้ากับลำคอตัวเองรู้สึกถึงลำคอตัวเองแล้วก็ทำวิธีอย่างที่บอกไปนะครับไม่ยากเลยเนาะ โอเควันนี้คิดว่าน่าจะจบสำหรับคลิปนี้แล้วอาจจะไม่ได้ให้เทคนิคอะไรที่ มันแบบล้ำลึกมากเนาะเพราะรู้สึกว่าโทษจักระเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับหลายๆคนอยากให้เป็นแบบ101ก่อนเป็นแบบเริ่มต้นเนาะส่วนถ้าใครมีอะไรสงสัยถามได้พิมพ์คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาตอบนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ